สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ วันนี้เราจะมาทดสอบว่ากระดาษทิชชู่กับสำลีอันไหนจะไหม้เร็วกว่ากันนะครับโอเคครับไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับผมจะมีนี่ครับ ขวดแอลกอฮอล์ก่อนครับเพื่อให้มันติดไฟง่ายขึ้นโอเคครับไปดูกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาแอลกอฮอล์ฉีดใส่อันนี้นะครับใส่เลยครับ อันนี้มันจะข้นๆหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวเหนียวจะมามามันดิบ
ดูครับดูครับแล้วก็ โอเคครับแล้วก็วางไว้นะครับ แล้วก็กระดาษทิชชู่ มันล้มครับแล้วก็กระดาษทิชชู่นะครับใส่เจลไปเลย ใส่เจล ใส่เจลเลยนะครับเนี่ยโอเคครับแล้วเราก็จะทำการมันติดดินครับดูแล้วเราก็จะทำการ จุดไฟเลยนะครับ ผมจะเริ่มผมจะเริ่มจากสำลีก่อนนะครับ ใส่ชู่เลยครับ นี่ครับนี่ครับ ผมดับเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไหม้บ้านไหม้บ้าน โหควัน อือหือ ควันขโมงเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ เราได้ผู้ชนะก็คือสำลีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการฉีดนี้ลงไปอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ